คุณผู้ชมคะมาดูการตามจับตัวผู้ต้องหาค่ะในคดีสำคัญเลยนะคะร่วมกันจ้างวานฆ่าท้าวแชร์แล้วผู้ต้องหาคนนี้อายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะเธอเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็มีการประกันตัวหลบหนีมาล่าสุดไม่รอดนะคะเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ไปดูจังหวะรวบตัวนะคะผู้ต้องหาคนนี้ค่ะกองปราบค่ะร่วมกันจับกุมตัวนะคะนางจำเนียนอายุ
อืม
หกสิบ แล้วคุณผู้ชมเธอเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะโดยจับกุมได้ที่บ้านพักในพื้นที่ชุมชนบ่อฝรั่งประชาชื่นซอยเสริมสุขแขวงจตุจักรกรุงเทพนี่เอง สืบเนื่องมาจาก แปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีคนเจอศพคนเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำที่ถนนสายหลังโรงเรียนในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งปากพูนนครศรีธรรมราชผลชันสูตรพบว่าถูกรัดคออย่างแรงจนรอบลำคอเนี่ยเป็นรอยเขียวช้ำแล้วก็ถูกแทงด้วยของมีคมเข้าคอหนึ่งแผลแขนขวาหนึ่งแผลหน้าอกขวาห้าแผลค่ะแล้วก็ตรวจสอบกระเป๋าคาดเอวหนึ่งใบมีเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาทโทรศัพท์หนึ่งเครื่องสมุดในการจดบัญชีรายชื่อบุคคลอีกหนึ่งเล่มผู้ตายค่ะเป็นเจ้าแม่เงินกู้นะคะแล้วก็เป็นท้าวแชร์รายใหญ่ที่พื้นที่นครศรีธรรมราชมีปัญหาขัดแย้งกับนางจำเนียนผู้ต้องหาคนนี้แหละค่ะเกี่ยวข้องกับการเล่นแชร์ต่อมาจำเนียนจ้างวานนายโชติด้วยเงิน สี่หมื่น บาทให้ร่วมกับลูกชายของเธอลงมือฆ่าผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
อืม
วันเกิดเหตุค่ะมีการโทรศัพท์ล่อลวงให้ออกมาพบจากนั้นก็ให้ลูกเนี่ยกับนายโชติอุ้มคนตายเนี่ยขึ้นรถกระบะไปจากนั้นโชติเป็นคนใช้เชือกรัดคอนะคะจนสลบไปแล้วก็โยนร่างทิ้งร่องคูน้ำร่องน้ำที่คูน้ำนะคะข้างถนนต่อมาผู้เสียชีวิตได้พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาค่ะขอความช่วยเหลือลูกชายของผู้ต้องหาก็เลยเอามีดที่เตรียมมาแทงผู้เสียชีวิตเข้าไปจนเสียชีวิตนะคะก่อนที่จะโยนศพเนี่ยกลับลงไปที่ร่องน้ำอีกครั้งภายหลังพนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมค่ะพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับประกอบไปด้วยนางจำเนียนนายโชติและก็ลูกชายของนางจำเนียนทั้งสามคนถูกจับกุมไประหว่างที่พิจารณาคดีจำเนียนขอประกันตัวออกมานะคะแต่พอประกันตัวออกมาแล้วกลับหลบหนีค่ะไม่ไปฟังคำพิพากษาตำรวจจึงได้ติดตามสืบสวนสืบเสาะนะคะผู้ต้องหารายนี้จนสามารถจับกุมได้นะคะคุณผู้ชม
อืม
หลังจากนี้จะเตรียมส่งตัวไปที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนทางด้านของลูกชายของจำเนียนแล้วก็นายโชตินะคะถูกดำเนินคดีโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลได้มีคำพิพากษาออกมาแล้วทั้งสองคนถูกจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ